สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง KPRZ นะครับผม วันนี้มาอยู่กับในเกม Forsaken นะครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องสกิลของ Chance และวิธีการเล่น Chance นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย มาดูที่ stat กันเลยนะครับผม ในส่วนของระดับความยากเนี่ย จะอยู่ในระดับ Gambling นะครับผม แล้วก็เลือดจะอยู่ระหว่าง 70 ถึง 120 ความเร็วในการเดินจะอยู่ที่ 12 ความเร็วในการวิ่งยังอยู่ที่ 24 นะครับผมหลอด Stamina Max อยู่ที่ 100 หน่วย Stamina ลดอยู่ที่ 10 หน่วยต่อ 1 วินาที Stamina เพิ่มอยู่ที่ 20 หน่วยต่อ 1 วินาทีนะครับ ต่อมามาดูที่ Passive กันเลยนะครับผม อันแรกจะเป็นในส่วนของ Unpredictable Fate นะครับผม Chance เนี่ย Max HP นะครับจะถูกสุ่มอยู่ในระหว่าง 70 ถึง 120 นะครับ ก็คือเริ่มเกมมาก็ได้ใช้แล้วนะครับ ในส่วนของ Passive อันนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของความสามารถนะครับผม อันแรกจะเป็นในส่วนของ Chance Favor Cooldown จะอยู่ที่ 0.5 วินาทีนะครับ Chance จะทำการโยนเหรียญ ถ้าหาก Chance โยนได้หัวจะได้ชาร์จให้กับสกิลทุกสกิลเป็น 1 ชาร์จนะครับ แต่ถ้า Chance โยนได้ก้อยจะได้รับ debuff Weakness เป็นเวลา 15 วินาทีนะครับ ในทุกๆ ครั้งที่โยนได้ก้อยเนี่ย debuff Weakness จะเพิ่มขึ้นไป 1 ขั้น ผลของ debuff Weakness จะ stack ไม่จำกัดนะครับ หมายความว่าจะโดนตีทีเดียวตายได้ง่าย ๆ เลยนั่นเอง ต่อมาจะเป็นในส่วนของ One Shot นะครับผม cooldown จะอยู่ที่ 40 วินาที ถ้าเราใช้สกิลนี้ Chance จะทำการหยิบปืน flintlock ขึ้นมา ใช้เวลาเล็งยิง 1 วินาทีและยิงออกไป หลังจากที่ยิงออกไปแล้วจะทำให้สุ่มเกิดเหตุการณ์ 3 อย่างนะครับ โดยเหตุการณ์แรกคือจะมีโอกาส 25%ที่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ก็คือยิงไม่ออกนั่นแหละครับ เหตุการณ์ที่ 2 คือมีโอกาส 25%เนี่ยที่ปืนจะระเบิดคามือ แล้วก็เราจะโดน damage ใส่ตัวเอง 45 damage แล้วก็ทำให้เราใช้ปืนไม่ได้อีก เหตุการณ์ที่ 3 คือมีโอกาส 50%เนี่ยที่กระสุนปืนจะยิงออกไปนะครับ โดยในระยะ 90 เมตร ถ้าฆาตกรโดนยิงจะติด stun เป็นเวลา 1-5 วินาที โดยจะขึ้นอยู่กับระยะถ้ายิงไกลระยะ stun ก็จะสั้นลง ถ้ายิงใกล้ก็จะ stun นานขึ้นนั่นเอง โดยทุกๆชาร์จที่มีของสกิล One Shot เนี่ยจะทำให้ Chance เนี่ยมีโอกาสที่จะยิงออกมากขึ้น 20%สูงสุดที่ 90%นะครับ และจะทำให้เหตุการณ์ยิงไม่ออกกับปืนระเบิดเนี่ยต่ำสุดที่ 5%เอาง่ายๆก็คือควรเก็บชาร์จให้เต็มเพื่อที่จะได้ยิงออกมามากขึ้นนั่นเองนะครับ และถ้าหากมี Chance อยู่ในเกมมากกว่า 1 คน จะทำให้โอกาสในการยิงลดลงทุกๆ 5%โดยที่โอกาสอันอื่นก็คือไอ้ 25%ครับที่ทำให้ยิงไม่ออกกับปืนระเบิดเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเป็น 2.5%โดยที่สกิลเนี่ยจะเริ่มมาด้วย0ชาร์จ และจะตันที่ 3 ชาร์จนะครับ และถ้าเราใช้ชาร์จในส่วนของสกิลวันนี้เนี่ยก็จะหายไปรวมถึงสกิลอื่นด้วย ต่อมาจะเป็นในส่วนของ reload นะครับผม cooldown จะอยู่ที่ 20 วินาที ถ้าเราใช้สกิลวันนี้ Chance จะสุ่ม stat Max HP และจะสุ่มอยู่ในระหว่าง 70 ถึง 120 HP โดยในทุกๆชาร์จที่สกิลนี้มีเนี่ย ตัวเลขนั้นก็จะเพิ่มขึ้น 3%ก็คือถ้ามี 3 ชาร์จก็จะเป็น 9%สมมุติเรามี 3 ชาร์จนะครับการสุ่มได้เลือด 120 ก็บวก 9%ไปก็จะเป็น 129 HP นะครับผม และมันก็จะกลายเป็น stat Max HP ของ Chance ด้วยนะครับ โดยสกิลนี้จะเริ่มมาด้วย0ชาร์จ และจะตันอยู่ที่ 3 ชาร์จ และถ้าเราใช้ชาร์จในส่วนของสกิลวันนี้ก็จะหายไปรวมถึงสกิลอื่นด้วย อันสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Hat Flick นะครับผม cooldown จะอยู่ที่ 70 วินาที ถ้าเราใช้สกิลนี้ debuff weakness ที่เรา stack โดยใช้ไอ้สกิลโยนเหรียญนะครับ มันก็จะหายไปหมดเลย เหมือนเป็นสกิลที่เอาไว้ล้าง weakness โดยเฉพาะเลยนะครับ และมันก็จะทำให้ปืนที่เรายิงระเบิดคามือ มันก็จะล้างให้ด้วยครับทำให้เราสามารถใช้ปืนได้ และยังไม่หมดก็คือมันจะทำให้ชาร์จที่เราเก็บมาทั้งหมดหายไปนะครับผม วิธีการจะได้ใช้สกิลนี้คือเราต้องเก็บชาร์จให้ครบ 3 ชาร์จ เราถึงจะใช้ได้นั่นเอง และมันก็จะหายไปเหมือนกับสกิลอื่นเลย ในส่วนของ gameplay เชงเป็นตัวละครที่โหดและก็อ่อนในเวลาเดียวกัน คือมันเป็นตัวที่แบบว่าขึ้นอยู่กับดวงคนเล่นล้วนๆเลยครับ ถ้าตาไหนรีเลือดได้เยอะๆกับยิงออกทุกครั้งก็จะโหดไปเลยนะครับผม กับถ้าตาไหนดวงคุณตกก็จะรีเลือดได้โคตรน้อยนะครับ แล้วก็ยิงปืนพังทุกครั้งก็มีครับ และมันก็ยังแถม debuff weakness อีก ถ้าคุณโยนเหรียญเล่นๆไปเรื่อยๆเนี่ยฆาตกรปาสกิลใส่หรือวิ่งมาฟันคุณ คุณก็ตายในครั้งเดียวเลยนะครับ โดยวิธีเล่นนะครับ เริ่มเกมมาเราควรจะโยนเหรียญเพื่อเก็บชาร์จให้ไวที่สุด ถ้าชาร์จ 3 ได้ยิ่งดีนะครับ ถ้าเริ่มมาเลือดคุณน้อยก็ควรรี stat หาเลือดนะครับ ผมแนะนำว่าเลือดเกิน 100 ก็ดีแล้ว แล้วไปโฟกัสที่สกิลยิงปืนต่อ และควรจะเก็บชาร์จให้ครบ 3 ชาร์จทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะได้มีโอกาสยิงปืนออกนั่นเอง ไม่จำเป็นว่าต้องใช้กับสกิลปืนอย่างเดียวนะครับผม เราสามารถเก็บ 3 ชาร์จมาใช้กับสกิล Hat Fix เพื่อ reset weakness และซ่อมปืนถ้าหากปืนเราพังนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ Chance ในเกม Forsaken นะครับ อาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะว่าสกิลมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าหากมีอันไหนให้ปรับปรุงก็บอกมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ